พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมผู้เป็นบรมครูของ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอโอกาส พระเถรานุเถระที่เคารพทุกๆรูป ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ญาติโยมทุกๆคนทุกท่าน วันนี้ทุกคนมาส่ง คุณแม่บุญเหลือโคตรบรรเทา ซึ่ง คุณแม่ก็ แปดสิบกว่าปีนะโยมนะ พวกเรารุ่นหลังเนี่ย ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยมาได้เผามา สี่สิบกว่า ห้าสิบ หกสิบ อายุพวกนี้แปดสิบกว่า เพราะงั้นมีทุกมีทุกวัยเลยนะโยมนะ นั้นท่านทั้งหลาย ในนามจะมาพูดในนามของ พระลูกพระหลานก็แล้วกัน เป็น ที่ได้ ครอบครัวโคตรบรรเทาก็มาดูแลวัด มาช่วยเหลือวัดมาเป็นกำลังสำคัญหลายๆวัดด้วยกัน นอกจากนั้นเองถึงแม่ช่วงหนึ่งปีหนึ่งก็แม่ก็มาแต่พอช่วงสุขภาพไม่ดีก็ไม่ได้มา แต่ลูกหลานก็มา เข้าวัดฟังธรรมตลอด มีบุญตรงไหนก็ได้ไป ท่านทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า พวกเราจะได้อยู่ห้าอย่างด้วยกันที่เราจะได้เหมือนกัน ข้อที่หนึ่ง หนีแก่ไม่ได้ ใครไม่อยากแก่มั่ง แต่งเสริมเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ มันก็หนีไม่ได้โยม แล้วก็ที่ชัดเจนที่สุดส่งมาให้บนหัวก่อนนะ เปลี่ยนจากสีดำมาเป็นสีขาวนะ เปลี่ยนมาทางตามั้ง จากมองอะไรที่ชัดเจนเอาเริ่ม เริ่มมองไม่เห็นนะ เปลี่ยนมาทางหู เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเลี้ยวหลังกลับเลย เรียกยังไงก็ไม่มา ที่ไหนได้ บอกพ่อหูตึง เห็นไหม เปลี่ยนอันนี้คือคือความแก่มันส่งมาให้เรา เมื่อเป็นอย่างนี้เราทำยังไงเขาก็บอกว่า เมื่อนี้แก่ไม่ได้เนี่ยให้เราเตรียมตัว เตรียมตัวการเตรียมตัวเขาก็บอกว่าเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนเดินทาง งั้นวันนี้พวกเราเองมา เอา คุณแม่บุญเหลือเป็นคุณครู เป็นคุณครูกับพวกเรานะ เป็นคุณครูว่าถ้าไปแล้วเนี่ยไม่มีโอกาสได้กลับมาแล้ว ตอนอยู่ก็รีบทำนะทำความดีเข้าวัด เข้าวัดฟังธรรม ตักบาตรพระหลายๆหมื่นรูปเนี่ยรีบไปเลยนะ จะได้ จะได้บุญมันจะได้เกื้อกูลจะได้ต่ออายุให้กับตัวเอง อันนั้นก็ข้อที่หนึ่งก็คือหนีแก่ไม่ได้ ข้อที่สอง หนีเจ็บไม่พ้น แก่แล้วก็เจ็บ บางคนเกิดมาเอาโรคมาด้วย เอามาแล้วไม่ธรรมดา รักษา บางคนรักษาโรค รักษาเงินหมดตายพอดีเลยโยม ไม่รู้จะทำยังไงเงินมันหมดตัวเองก็ตาย ที่จริงน่าจะเอาเงินไว้ให้ลูกหลานได้เยอะใช่ นั่นก็คือนี้เจ็บและเจ็บนี่ก็แปลกเหมือนกัน ถ้าโยมคนไหนเครียดมากๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไม่ดี เมื่อเช้าเนี่ยได้ ข่าวไม่เป็นมงคล ไม่เป็นมงคลโยมที่แกเป็น โยมพี่น้องที่มาจากสารคามน่าจะได้ข่าวแล้ว โยม โยมที่ เมียเพิ่งเสียเมื่อตอนเดือน ปีที่แล้ว เสร็จแล้วตัวเองก็เป็นคนคิดมาก คิดมากแล้วก็เข้าไปยิงตัวเองตายอยู่วัดหนองแวงที่ขอนแก่นเมื่อคืนนี้ ก็ส่งรูปมาให้ยิง ยิงแล้วก็ปิดห้องไว้ตัวเองมันก็ดังเม็ดแรง ตื่นมาตอนเช้าคนก็ไปดู แล้วไปตายตรงเจดีย์ก็ด้วยนะแม่ ก็มาบอกมันมันไม่น่าไปตายตรงนั้น ที่จริงถ้าใครเครียดอย่างนั้นนะโยม ใครเครียดอย่างนั้นเนี่ยลองไปโรงพยาบาลมหาราชเดินจากชั้นบนแล้วก็เดินเดินดู ไม่ต้องเดินทุกเตียงนะเดินแต่ละชั้นนิดๆมองไปนิดๆนะ เตียงตรงนี้เป็นคนของคุณคุณแก่ มาละชั้นนี้เป็นชั้นของเด็กชั้นนี้เป็นชั้นของอุบัติเหตุชั้นนี้เป็นชั้นของเด็กแรกเกิด ตรงเลยนะ แต่ไม่อยากตาย ไม่อยากตายถ้าใครเข้าไปดูข่าวนะเมื่อเมื่อเมื่อคืนเนี่ยที่ตายที่วัดหนองแหวง พระรามหลวงเลย วัดหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณ นั่นก็คือเจ็บไอ้เจ็บกายเนี่ย จากโรคภายนอก เจ็บใจจากโรคที่ คนอื่นเขาส่งมาให้ ฝั่งนู้นนะโยมจะมาเขียนนะโยมฝั่งดูอย่าลืมดูด้วยนะอย่าเก็บขยะจากปากใครมาใส่ใจไว้ว่าใส่ไว้ในใจเรา ไอ้ขยะเนี่ย เขาว่าเขาด่าเราแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็เดินหนีแล้ว แต่เรากลับมาคิด มันว่าเรามันด่าเราเวลานอนก็ยังคิดถึงมัน ถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมาว่าพวกเราเองอาจจะต้องปฏิบัติธรรม จะได้มีได้รู้ทันใจตัวเองอันนี้คือข้อที่สอง หนีเจ็บไม่พ้นทุกคนต้องตายวันนี้คุณแม่บุญเหลือมาตายให้พวกเราดูแล้ว มีใครหนีได้ไหมไม่ได้ นอกจากหนีไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าตายไปเลยก็ดี ตายไปเลยก็ดีสำคัญไม่ตาย สำคัญต้องอยู่ให้ทรมานตัวนี้เขาบอกว่าถ้ากรรม เราทำกรรมมาเยอะ กรรมมันจะมาให้ผลก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป กรรมมันจะไม่ผลก่อนที่เราจะทำความดี เวลานั่งสมาธิแล้วนั่งไม่ได้อย่างเงี้ย กรรมมันจะไม่ไม่ผลนึกถึงในเรื่องที่เราเคยทำเมื่อนึกถึงเรื่องที่เราเคยทำมันก็จะทำให้เรานั่งไม่มีสมาธิเลย ส่งนิวรณ์มาให้ ประเภทเอานั่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อันนี้มันส่งมาให้เรา เพราะกลัวเราจะได้กลัวเราจะได้ดีกว่า แล้วก็กรรมมันจะมาให้เห็นตอนที่เราตาย ก่อนที่เราตายเนี่ย ถ้าเรานึกถึงสิ่งดีๆ ก็จะมีสุภาษิตว่า สุขสุคติเป็นอันที่หวังนะถ้าไป คือ นึกถึง บุญที่เราได้เคยตักบาตรนึกถึงบุญที่เคยไปทอดกฐินนึกถึงบุญต่างๆช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคม แม้กระทั่งบวชลูกบวชหลานเนี่ยมันก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว แต่ถ้าหากว่า นึกไม่ได้ กรรมที่ตัวเองเคย อยู่โรงเชือดประจำเนี่ย ท่านนายกมาแล้ว มาแล้วนะ ก็มาพูดตามนายกมาก็ต้องมาก็อยู่ เมื่อกี้ลืมดูคุณหมอแหยงมาด้วยนะเจริญพร ท่านนายแพทย์ศาสตราจารย์ ดอกเตอรนายแพทย์สำเริง ได้มาด้วยเนาะ แต่ตอนนี้ท่านนายกน้องเดิมมาแล้วได้สองข้อนะโยมนะอีกสองข้ออีกห้านาที ข้อที่สี่ก็คือ หนีแก่ไม่ได้หนีเจ็บไม่พ้นทุกคนต้องตาย ต้องจากไกลของรัก ก็คือความพลัดพราก ทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มันจะอยู่คงทนกับเราไม่มี ที่มันอยู่กับเรานานๆอยู่จนชั่วเลยไม่มี อยู่จน มันมีอยู่สองอย่างนะโยมนะถ้ามันไม่จากเราเราก็จากมัน วันนี้แม่ บุญเหลือแจกจากพวกเราไปก่อน ของใช้นี่ยังมีอยู่ แต่บางทีก็ของนั้นก็จากไปก่อนเหมือนกัน ยิ่งของมีค่ามากยิ่งเจ็บมาก อันนี้คือความพลัดพรากแล้วก็บางทีความพลัดพรากที่จะทำให้ทำใจไม่ได้คนที่เรารักจากไป คนที่เรารักจากไปก็ต้อง แต่มาว่าในโลกใบนี้นี่น่าจะยังไม่มีใครสู้นางปัตตาจารานะ ปัตตาจารา ลูกตายสามีตาย พี่ชายพ่อแม่ตายเนี่ยทุกข์มากเลยนะ เมื่อพลัดพรากตัวนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องทำใจอย่างเดียว แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ เรามีกรรมเป็นของของตัว กรรมกรรมคืออะไรกรรมคือการกระทำ ทำอะไรไว้เนี่ย กรรมตัวนั้นเนี่ยมันจะติดตามเราไป ทำบุญกฐินถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นต้นกฐินเองแต่ไปร่วมกับเขาทุกปี นึกถึงเมื่อไหร่มันก็จะมีพลัง มีพลังกว่าไอ้ที่เราไปทำงานบางงานอีกนะ งานบางงาน มีโยม จัดทำบุญให้พ่อ เสร็จแล้วก็บอกตัวเองไปช่วยเขาเยอะ เพื่อนรอบข้างก็พูดดี พูดดีก็บอกจัดงานต้องอย่างนี้อย่างนี้ ไปชวนให้เอาเอามหรสพมาหมดไป แปดแสน ก็บอกว่าแจกซองน่าจะได้พอคืน ลงทุนไปแปดแสนโยมจ้างมหรสพจ้างงานจัดงานเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยแจกซองได้เงินสี่หมื่น โยมบอกจะเป็นลม บอกไม่ต้องเป็นนะ ไหนๆมันเสียไปแล้ว นั่นเนี่ยบางอย่างถ้านึกทำอย่างนี้มันนึกถึงแล้วเนี่ยมันไม่ไม่ไม่มันไม่เป็นสุขนะ ไปทอดกฐินกองละไม่กี่บาทยังมีความสุขกว่า มันปนมากับความทุกข์ ยิ่งหลายๆคนก็ข้อข้อนี้คือมีกรรมถ้ากรรม งานศพอาตมาก็เคยคุยไว้หลายๆวัดหลายๆงานนะโยมนะฝากฝากไว้เลย ฝากไว้เลยวันนี้ งานศพ ทำบุญราคา หนึ่งพัน บาทช่วยงานศพ หนึ่งพัน บาทซื้อพวงหรีดสับพวงหรีดมา หนึ่งพัน บาท แต่เสร็จงานจากงานนี้เราก็เลยตรงราคา หนึ่งพัน บาทนี้ก็ไปหน่วยงานส่งไปคนป่วยส่งไปห้อง ห้องเด็กเล็กของโรงเรียนส่งต่อได้อันนี้บุญเหมือนกัน แต่ประโยชน์ได้ไม่เหมือนกันเพราะงั้นอันไหนได้ประโยชน์มากก็จะได้บุญมากกว่า เพราะงั้นวันนี้ฝากไว้ห้าข้อก็คือ หนีแก่ไม่ได้หนีเจ็บไม่พ้นทุกคนต้องตาย ต้องจากไกลของรักคือความพลัดพรากแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือมีกรรมเป็นของของตัวตอนนี้ท่านนายกรุ่งเรืองมาแล้วแล้วก็ท่านคุณหมอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ สำเริงเหยียงกระทกได้มาร่วมร่วมกำลังใจกับชาวตำบลโคกกรวดด้วยเนาะแล้วก็ในนามของครอบครัว ในนามของครอบครัวตัวแทนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ได้มาร่วมงานและก็พี่น้องที่มาจากสารคามด้วยนะก็ขอให้ บุญที่พวกเราได้มาทำบุญให้คุณแม่บุญเหลือโคตรบรรเทาเนี่ยก็ขอให้ส่งให้แม่จนถึงภพภูมิที่ดีแล้วก็บุญนี้ให้เป็นบุญที่สะท้อนย้อนกลับให้ทุกคนที่มาร่วมงานให้ทุกคน ใครที่เจ็บป่วยก็ ให้เจอหมอดียาดีแล้วก็โรงพยาบาลดี ใครที่เป็นหนี้ก็ให้หมดหนี้นะ ใครที่ยังไม่รวยก็ขอให้รวยให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ พระอาจารย์มอบให้คืนช่วยเหลืออีกนะครับผมเทศงานไหนไม่เอาตังค์สักทีปัจจัยก็ไม่มีสักทีติดกระเป๋า นั่นคือความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านท่านพระครูวิจิตรสุทธาลังการครับ ครับก่อนนำท่านเข้าสู่พิธีนะครับขอขอบคุณญาติพี่น้องจากจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันส่งดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณแม่ของเรานะครับ